แสงแรกของ เขาช้างเผือก เช้า วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ครับผม สวยเกินคำบรรยาย เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ เอ่อ ลมแรงมาก ลมค่อนข้างแรงมาก แต่อยู่ในเต็นท์แม่งอย่างโคตรร้อนอะ เผื่อจะหลับได้ก็ กระสับกระส่ายหลายรอบเหมือนกัน เมื่อคืนเขามี เต็นท์ข้างๆครับ มีน้องๆ นักศึกษาน่าจะมาจาก ฟิลิปปินส์ครับ ประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับ ก็เจียวจ้าวเหมือนกันแหละ แต่ผมชอบนะ คือก่อนนอนเนี่ย เขาจะเหมือนจับกลุ่มมา พูดคุยกัน เล่า ประสบการณ์ชีวิตเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ สู่กันฟังเหมือนเปิดใจกันนะครับ แล้วก็จะมีการร้องเพลงนะครับ ร้องเพลง ร้องเพลงประสานเสียงอะแบบโคตรเพราะอะ ร้องเป็นภาษาอังกฤษนะ มีคนไทยมา มีน้องนักศึกษาคนไทยมาด้วยสองคนมั้งครับ เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง นอกนั้นเป็นน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์ ครับ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมว่าฟิลิปปินส์เนี่ย เป็นดินแดนของนักร้องนักดนตรี ของโลก อืม เขาแบบปลูกฝังเขาเก่งกันมาอย่างนี้นี่เองครับ แต่ร้องเพลงยังเพราะเลยตะกี้ผมแอบอัดคลิป ให้ฟังนิดหนึ่งตอนเช้า ตอนเช้าเขาก็ร้องอีกนะ เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลัง พูดอะไรกันก็ไม่รู้ แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมจะแอบ อัดคลิปให้ดูให้ฟังครับที่เขาร้องอีกสักพักหนึ่งนะครับผม ให้ดูแสงแรกของ เขาช้างเผือกไปพลางๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงยี่สิบแล้ว ฝั่งที่ผมถ่ายตรงนี้จะเป็นฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ ชื่อพระอาทิตย์จะขึ้นหลังเขาช้างเผือกฝั่งนี้ ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คลาสสิกไม่แพ้กัน ดูผ่านกล้องยังไงมันก็สู้กับเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ครับ อยากรู้ว่าสวยแค่ไหนต้องมาเอง
Or dito, dito ka naman para
โอ้ คุ้มค่าครับ ที่ดันด้นมาแปดกิโล
ตรงนี้เหมือนดูเหมือนใกล้กว่าเนอะฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้หมอกจะสวยกว่าครับ ฝั่งทิศเหนือฝั่งนี้จะสวยกว่า
One, two, three, go.
ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าครับ ผมเตรียมสัมภาระเตรียมออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวว่าจะออกไปทานข้าวเช้าช่วงสักครึ่งทางครับ เดี๋ยวขอออกเช้าหน่อย เดี๋ยวเดินสายอากาศจะร้อนวันนี้แดดดีมากซะด้วยเลย โอเคครับ เพื่อนๆก็เริ่มเก็บเต็นท์กันหมดแล้ว ผมขอเดินทางก่อนละ โอ้ ลืมลืมไหมเส้นที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็นปีนขึ้นเขาลูกช้างลูกข้างหน้านู่นนะครับ เขาลูกช้างข้างหน้า อันนี้ก็น่าจะลำบากที่สุดแล้ว ต่อไปก็ลงเขาอย่างเดียว
รอบนี้อย่างเดียวเจอทะเลหมอก
ตอนขามานี่ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ขากลับน่าจะเร็วลงได้เร็วกว่า ผมว่าน่าจะไม่เกินสองชั่วโมงน่าจะถึงแล้วครับ โอเคครับ ลาก่อนนะเขาช้างเผือกขอบคุณมากสำหรับที่นอนสวยๆอากาศดีๆคืน
เปิดกระเป๋ากลางกระเป๋าใหญ่สีดำ
นี้ส้วมหลุมในตำนานครับ ดีใจที่ไม่ได้ใช้เองนะครับส้วมหลุม <laughs> โอเคครับไปเดินทางกลับ โหดสุดก็เขาลูกนี้ละไปเดินทางกลับเดี๋ยวเจอกันที่ ตีนเขาเลยครับที่บ้านอีต่องเลยนะครับผม ตอนนี้เจ็ดโมงห้านาทีเดี๋ยวเราจะไปถึงกี่โมงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม โอ้ยลื่นครับ เห็นไหมขาลงเนี่ยพลาดจนได้ ตอนนี้ผมน่าจะลงมาถึง สถานี ขากลับมาครับน่าจะเป็น เขา ช้างน้อยครับลงมาจากตีนเขาช้างน้อยแล้ว บางที ความสวยความสวยงามของ การ เดินป่าปีนเขาก็ อาจจะไม่ใช่แค่ จุดหมายปลายทางนะครับ ความสวยงามความประทับใจอาจจะอยู่ที่ ทิวทัศน์สองข้างทาง ที่ผมกำลัง เห็นอยู่นี่ก็เป็นได้ครับผม ทะเลหมอก จางๆกับแสงแดด ลำไรลำไรครับ ตอนเวลาเจ็ดโมงครึ่ง อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกอ่ะ มันประทับใจยังไงไม่รู้เว้ย สุดเลยครับผมชอบ นี่อาจจะเป็น ประสบการณ์การเปิดประสบการณ์ให้ผม เข้าป่าเดินเขา อีกทางเลือกหนึ่งก็เป็นได้นะครับนอกจากการปั่นจักรยานแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปตามที่ต่างๆ การเดินป่าก็มีเสน่ห์ที่ น่าหลงใหลไม่แพ้กันนะครับผม ตอนนี้แปดโมงครึ่งครับ ผมเดินลงมาจากเขาได้ ตั้งแต่สัก ครึ่งค่อนทางแล้ว นู่นเห็นหมู่บ้านปีล็อกหมู่บ้านอีต่องอยู่ไกลๆลิบๆนู่นครับ นู่นเห็นไหม นู่นบ้านอีต่อง ลิบมือนะครับ ตะกี้ได้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ แกบอกว่าสาเหตุที่เปิดให้เดินขึ้นเขาช้างเผือกแค่ระยะเวลาสามเดือน ใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกราสามเดือนใช่ครับ สาเหตุแค่ให้ขึ้นแค่สามเดือนนี้เพราะว่าเขาจะประเมินจากหญ้าสองข้างทางเนี่ยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหญ้าแห้งนะ ไม่เขียวอย่างเงี้ยครับ เขาจะปิด เพราะว่าเขากลัวไฟป่าครับ เพราะว่าเส้นทางขึ้นเขาเนี่ยถ้าไฟมาเนี่ยเราจะไม่มีที่หลบเลย เพราะว่ามันเป็นหินครับ เขามันเป็นเขาหินไม่มีไม้ใหญ่ เราจะสามารถไม่สามารถหลบได้เลย คือถ้าขึ้นมาแล้วเจอไฟนี่คือตายสถานเดียวครับผม แล้วก็อะไรอีกนะอ๋อค่าตอบแทนครับ ค่าตอบแทนต่อรอบพี่ก็บอกว่าเขาจะได้รอบนึงประมาณ สองพันห้าร้อย ครับผม ต่อเดือนนี่ก็จะได้ขึ้นประมาณสักคนละ สี่ห้ารอบต่อเดือนครับ ค่าตอบแทนก็ได้เดือนนึงเป็นหมื่นเหมือนกันนะ ผมว่าก็โอเคนะครับผมสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลครับ นี่แก๊งลูกหาบ เดินโคตรเร็วครับ <laughs> แก๊งลูกหาบ เขาจำกัดน้ำหนักต่อคนนี่ประมาณคนหนึ่งไม่เกินสี่สิบโล แก๊งลูกหาบของผมสุดยอดอะรองเท้าแตะกี่กิโลครับเนี่ย
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าผมว่าได้สี่สิบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สุดนะข้างหน้านี่ถึงป้ายทางขึ้นเขาแล้วครับ ตอนนี้เวลาสามโมงกับอีกสี่สิบนาทีครับผม ใช้เวลาเดินลงเขามาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง มานี่ครับ ถึงป้ายทางขึ้นอุทยานขึ้นเขาช้างเผือกพอดีเลย เนี่ยข้างหน้านี่คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินขึ้นเขาวันนี้ครับ เขากำลังถ่ายภาพกันอยู่ ที่เขาถ่ายภาพนี่คือเพื่อเป็นการเช็คยอดนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเขาจะต้องรายงานผู้บังคับบัญชานะครับ ว่าในกลุ่มตัวเองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวกี่คนมาครบไหมขาดใครบ้างอะไรพวกนี้ครับ นี่เออนี่เขากำลังถ่ายภาพกันเช็คยอด สวมรอยกลับขึ้นเป็นอีกรอบได้ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้ ผมกลับมา ถึง ปากทางขึ้นเขาตรง หมู่บ้านอีต่องครับ ก็ คงต้องหาโค้กเย็นๆกินสักขวดละตอนนี้ ครับ เดี๋ยวขากลับว่า จะแวะไปขออาบน้ำตรงสภ.ปีล็อก แล้วก็จะขอหาที่พักนอน อยู่ที่กาต่ออีกสักคืนครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนยัง ขอตัดสินใจอีกทีนะครับผม ยังไงก็ ขอบคุณนะ บ้านอีต่องปีล็อก แล้วก็เขาช้างเผือก สำหรับประสบการณ์ดีๆครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม